เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่ผมเกมชพัฒน์ในเกม Bleach 3D Mobile นะครับผม เป็นเกมของการ์ตูนเรื่อง Bleach Brave Soul หรือ Bleach เทพมรณะนะครับ ใครเคยดูบ้างครับผม โอเคก็จะเป็น EP แรกที่จะมาเล่นให้ดูกันวันนี้ครับ ก็ ผมเพิ่งกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งในรอบ2 เดือนนะฮะ หรือว่ากี่เดือนก็ไม่รู้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ แต่ว่าเคยโหลดมาเล่นครั้งหนึ่งก็ลบทิ้งไปครั้งหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวไปทำภารกิจกันเลย เกมนี้จะเป็นแบบทำภารกิจนะครับผมแล้วก็เอาไปลงด่าน นะครับ เนี่ยครับเรามาเล่นที่ด่านแรกกันเลยครับผม ถ้าแล้วเราจะได้เศษไอ้หมอนี่ฮะผมจำชื่อไม่ได้นะ ผมแทบไม่ได้ดูเลยครับ เรื่องนี้ผมดูแค่ภาคหนึ่งไปประมาณ 6-7 ตอนอะแล้วก็เลิกดูแล้วครับผม ผมดูถึงตอนนกพูดได้แล้วผมก็เลิกดูไปแล้วนะ อันนี้ผมเล่นคุโรสกิอิจิโกะนะครับ เสียดายบีเวอร์ชันล่าสุดอะผมลบทิ้งไปแล้วเพราะว่า ID นั้นอะผมมีตัวโหดทั้งนั้นเลย แบบคุจิกิ ใช่ป่ะ ไอลูเคียร่างใหม่นะฮะ อันนี้เป็นกดดอสหลบนะครับ เหมือนในวันพีซบอตตี้แล้วนะแต่ จะสามารถหลบได้2 ครั้งนะครับผม หลอดเลือดเราอยู่ข้างบนนะครับ จะมี10,000 กว่าครับผม ส่วนหลอดเลือดบอสจะมี10 หลอดนะครับผมเราต้องตีให้ครบนะครับ โอเคเรายังตีไม่ครบเลย บอสตัวนี้ค่อนข้างจะโหด perfect dodge มานะฮะแล้วก็ ตีไป อิจิโกะผมยังตีไม่ค่อยแรงฮะผมไม่ค่อยได้เล่นนะเกมนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกอยู่นะ มันมากๆเลยอะ เดี๋ยวดอทหลบมาก่อน มันบินนะครับทุกคน ชิงตีซะก่อนได้เปรียบนะครับ เหลือ7 หลอดนะครับ เลือดของบอสนะฮะ หนีก่อนหนีก่อน มันปล่อยลูกกระจอกมาครับผม สู้ยากเอาเรื่องเลยบอสตัวนี้เลือดผมเหลือ แค่6,000นะครับ บอสเหลืออีก2 หลอดใหญ่ๆนะครับผม หลบหลบ เกมนี้มันจะดีคือมันจะสามารถกด ดอทหลบได้2 ครั้งนะครับ เนี่ย1 2ไม่ได้เลย ได้แค่1นะ อ่ะเดี๋ยวก็รออีก5 วิมันครบ2นะครับ3 2 1เห็นไหมมันจะดอทได้2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู1 2โอเคครับ มีเวลาจำกัด10 นาทีครับในแต่ละด่านนะนี่ผมเล่นไป3 นาทีแล้ว ก็เหลืออีก7 นาทีกว่าๆนะครับ บอสแม่งไปไหนแล้ววะ นี่บอสมันเหลืออีกหนึ่งหลอดนะครับผม เกมนี้มันใช้ได้ครับเพิ่งเปิดมายังไม่ถึงปีเลยครับผมประมาณ7 เดือน มาไทยได้7 เดือนแล้วครับ เพราะมันเป็นเกมจีนนะครับเกมนี้ มาเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ โอเคนะฮะ เรารับของประจำวันศุกร์กันเลยนะครับ เอาทำไมผมกดแล้วไม่ได้โอเค ซากุระร่วงนะสักอย่างนึง แล้วก็ชุดอาหารกลางวันนะครับ เดี๋ยวเราก็รับของนี้ก่อนนะครับผม ไม่ซื้ออ๋อนี่เขาขายเพชรเว้ย โอเคเป็นของสายเติมนะ โอเคผมต้องกลับกล้องแล้วกดให้มันนะ อ่ะ เราลองสุ่มกันเลยได้เศษนะครับผม ได้เป็นเศษขี้เกลือมานะฮะ อ๋อระบบกาชาอยู่นี่นี่เอง SSR เฉพาะมือใหม่ รับสมัครสูงสุด29 ครั้งได้ตัวละคร SSR แน่นอน รับสมัครคือยังไงอะไม่เข้าใจ นี่ผมยังรับสมัครไม่ครบ29 ครั้งเหรอครับ ไปสุ่มไป เราไม่ได้ตัวละครใหม่ๆนะ โอเคเราได้ของมาครับ ผมเหลือบัตรอีกเท่าไหร่เนี่ยทำไมผมสุ่มได้เรื่อยๆเลย อ๋อเหลืออีก8ไป กดไปกูก็ยังไม่ได้อะไรเลย ก็ยังไม่ได้ตัวละครใหม่เหมือนเดิมนะฮะ ก็กดไปอีกครับผม เฮ้ย ออกแล้วครับ ผมไม่รู้ตัวนี้โหดหรือเปล่านะ SR เว้ยทุกคน ไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า คะแนนของฉัน10 ครั้ง อีก20เนาะ โอเค20 ครั้งเราจะได้ SSR แต่เราก็ไม่รู้ว่า SSR ที่เขาจะแจกนี่มันเป็นตัวอะไรนะครับ ไป คุโรสกิอิจิโกะ ไปอีก3ครั้งนะฮะ ไปครับ เราต้องสุ่มแบบนี้ให้ได้30 ครั้งนะครับ เราจะได้ SSR นะฮะ บัตรสุดท้ายละ ออกหรือเปล่า ไม่ออกนะฮะ อันนี้คือใช้เพชรเติมนะฮะ เรากดไป เอ้า สูงสุดได้แค่4ครั้งเว้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเพชรเราหมดนะ โอเค เรากดไป500เพชรเลยกัน เติมไปครับ ไม่ใช่เติมฮะ ใช้เพชรที่เรามีอยู่ กดไปอีกนะครับ ที่ผมสุ่มเนี่ย ไม่รู้ ผมไม่ได้กะจะได้ตัวละครอะไรนะ ผมกะว่าผมจะ เอาให้ได้ SSR นะครับ เหลืออีก12ครั้งได้แน่นอนนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเพชรเราซื้อได้อีกแค่ครั้งเดียวนะครับผม ก็รายละเอียดดูนะครับผม คุจิกิเนมคริสต์มาสนะฮะ คือแม่งน่าได้มากเลย อยากได้เหรอ อยากได้เหรอทุกคน เฮลได้เพชรมาอีกนะฮะ กดรับไป แหลกนะฮะ การเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อไม่ดีนะครับผม โอเค แหลกครับ แหลกครับ แหลกครับผม โอเค ไม่แหลกนะฮะ รับเพชรมาอีก10โอเค เราไม่เปลี่ยนนะครับ เราใช้เป็นอิจิโกะเนี่ยเท่ดี ทำไมผมยังใช้งานไม่ได้หรือ อ่ะ ลองเปลี่ยนเป็นอีเด็กนี่ มันก็เปลี่ยนแค่โปรไฟล์นะเว้ย ทุกคนครับ ผมจะทำยังไงดีนะ ทุกคนตรงนี้มันยังใช้งานไม่ได้ต้องทำไงอ่ะทุกคน คือผมมาอยากจะเปลี่ยนตัวเล่นไง ผมเบื่อแล้วใช้อิจิโกะบ่อยเกิน เกมนี้ครับมันจะเน้นแบบ นี่ไงตัวละคร คุณภาพ เราสามารถเพิ่มคุณภาพมันได้ฮะ โอเค ทะลวง ไม่น่าจะมี quest อะไรให้ทำแล้วสิ โบนัสนะครับผม เริ่ม อ๋อ กิจกรรม รับมาครับ รับมาอีกครับผม ผมว่าเราพร้อมที่จะไปสุ่มกาชาแล้วแหละ เฮ้ อ๋อ ถ้าวันถึงวันที่8เราจะได้ไอ้โรคจิตนั่นนะฮะ หน้าตาแม่งโคตรโรคจิตเลย ผมไม่รู้มันชื่ออะไรนะ เรื่องบีดผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ กูกดไม่ติด โอเค เรากดรับสมัครกันไปเลย พร้อมแล้ว ตอนนี้มี 314 เพชร ซึ่งเราก็จะซื้อได้แค่ครั้งเดียวเช่นเคยนะครับ เอากดไป เปไปเลย <laughs> โอเค พอแค่นี้แหละ ก็ ไม่ได้ฮะ เราต้องเปิดการใช้อีก 11 ครั้งนะครับ โอ้โห 11 ครั้งเลยนะ ก็เดี๋ยวเราก็ไปเล่นด่านเก็บนู่นเก็บนี่ดีกว่านะครับผม เรื่องอันนี้มันก็ ไม่ได้ จำกัดเวลาซะหน่อย โอเคนะครับ แล้วเราก็ จะไปท้าสู้ครับกับด่านใหม่ อย่าบอกว่ากดไม่ติดแล้ว โอ้ยเน็ตไม่ดีเว้ยทุกคน เน็ตผมไม่ดี โอเคเอาไปสู้ไอ้ตัวหนอนเนี่ยครับ และโลกหนึ่งนะครับ เริ่มนี่ตีก่อนได้เปรียบเขาว่ากันว่าตีก่อนได้เปรียบนะฮะ ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับ หัวร้อนหัวเป็นไฟครับ นี่ผมมี12,000นะฮะตอนนี้เหลือ10,000แล้วเพราะโดนโจมตีไป2,000นะครับ ที่ไปข้างหน้ารู้สึกหนังใจ ก็คือหนอนนะครับ คือแบบเจอไม่ได้เลย แล้วผมต้องมาสู้กับหนอนอีกด้วย ถ้าผมมีจักรยานวิ่งหนีครับผมก็สู้ได้ ผมไม่สู้หนอนนะฮะ ที่นี่เขาน่ารักเกลียดนะครับ ไอ้แย่ครับรังเกียจครับ ไม่ชอบเลยหนอน แต่โลกของอิจิโกะทำได้ทุกอย่างครับผม
終わりだ。
ตอนนี้เรา ไล่ฆ่าหนอนให้ตายเลย โหเลือดเหลือ 5,500 เองอะ ส่วนไอ้หนอนเลือดเหลือ อีก2หลอดฮอลโลหนอนนะฮะโอ้โหไม่รู้จะตรงตัวไหนฮอลโลหนอน นี่ครับ
終わりだ。
แล้วตีติดแล้ว เอาสกิลเจอหนอนนั่น
行くぜ。
แตกไป
まだまだこんなもんじゃねえ。
เราฆ่าเจ้าหนอนชายเขียวได้แล้ว สตาร์ค ที ก็น่าจะมีแค่นี้ครับสำหรับคลิปวันนี้ครับผมใช้คลิปนานเกินแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ขอโปรโมทหน่อย ใครที่อยากดู stream One Piece Bounty Rush แบบนานๆเป็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ สามารถเข้าไปดู stream ได้ที่เพจกันวิชพัฒน์นะครับเพจนี้เขาดีครับเราตัดภาพไปที่เพจกันเลย